สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ฝ้ายเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายสำหรับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะฝ้ายจะพามาชมรุ่นพิเศษที่เป็นตัวรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีของทาง Toyota นะคะ ครบรอบ หกสิบ ปีที่มีฐานการผลิตในประเทศไทยมานะคะ ตัวพิเศษของรุ่น หกสิบ ปีเนี่ยก็จะมีแยกย่อยไป รถเก๋งก็มีทำเป็นรุ่นพิเศษ หกสิบ ปี รถ เอส ยู วี ก็มี และรถกระบะก็มีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชม Hilux Revo สี่ประตูรุ่น Mid ยกสูงหรือว่า Prerunner ค่ะ เป็นเกรดรุ่น หกสิบ ปีค่ะ เป็นรุ่นพิเศษและมีความเฉพาะนั่นก็คือเป็นสีขาวมุกด้วยค่ะ และหลังคาดำ ไปดูแต่ละจุดกันค่ะว่ารุ่น หกสิบ ปีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ Hilux Revo สี่ประตูยกสูงนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งราคาก่อนนะคะ ราคา Hilux Revo สี่ประตู Prerunner หรือยกสูง เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นสีขาวมุกเกียร์ธรรมดา หลังคาดำ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นราคานี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าอายุงาน สอง ปี หรือลูกค้าเคยมีรถครอบครองมาแล้ว สอง ปีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันค่ะ เจ้าบ้านไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ลูกค้าค้าขายสามารถออกรถได้ค่ะ ลูกค้าพนักงานบริษัทสามารถออกรถได้ อายุงานไม่ถึง สอง ปีมาคุยกันค่ะว่า จะใช้เกณฑ์ไหนในการออกรถนะคะ หรือลูกค้ามีงบตั้งไว้แล้ว จะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ สอบถามฝ้ายมา แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะจัดแคมเปญโปรโมชั่นให้ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าพิจารณาอีกทีหนึ่งค่ะ ไปชมในแบบต้นฝ้ายสายสมรกันนะคะ ฝ้ายพาชมค่ะ ไปชมกันค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มชมจากด้านหน้ากันนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจากช่องต้นฝ้ายสายสมรอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้สำหรับคลิปนี้นะคะ พาชม Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้าง สี่ ประตูค่ะ เป็นเกรดรุ่นพิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คือ รุ่น หกสิบ ปีนะคะ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Hilux Revo ค่ะ คำว่า Hilux รมดำแล้วมีสติกเกอร์ หกสิบ ปี Anniversary อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ มองไกลๆแล้วโดดเด่นไม่เหมือนใครเนื่องจากอะไรนะคะ นั่นก็คือหลังคาค่ะ หลังคาเป็นสีดำนะคะ แรปมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองได้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อที่เป็นลักษณะเดียวกันกับล็อกโค เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวแต่งล็อกโคเลยนะคะ แล้วก็ลายนะคะ ลายตัวล้ออลลอยเนี่ยเป็นลายแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นลักษณะหกรูค่ะ สวยมากเข้ากับมือเปิดประตูที่เป็นดำด้าน กระจกมองข้างตัวรถที่เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็หลังคาดำเงาสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาเริ่มชมจากด้านหน้านะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้าเตรียมจะรับไปใช้งานแล้วนะคะ เป็นตัวรถที่ไม่ค่อยได้เห็นในตลาด เนื่องจากว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นรุ่นครบรอบ หกสิบ ปี แล้วเป็นสี่ประตูรุ่น Mid ยกสูงนะคะ มาเริ่มดูจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ายังเน้นไปที่โลโก้ Toyota แบบโครเมียมนะคะ ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบดำด้านนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ด้านแบบว่าดำด้านแบบเป็นสีดำด้านแบบทื่อๆไปเลยอะนะคะ ก็จะมีความเป็นเมทัลลิก ถ้ามามองใกล้ๆเนี่ยจะออกเทาๆนะคะ ไม่ได้เชิงว่าเป็นดำด้านแบบสีดำด้านเหมือนตรงกลาง ตรงกระจังหน้าตรงกลางตอนก่อนนะคะ เป็นเมทัลลิกสวยงามมากค่ะ ช่วงล่างของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะคะ สวยงามตัดขอบกันอย่างดีค่ะ พร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ที่มีมาแล้วจากโรงงานนะคะ มีการตกแต่งซุ้มล้ออย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้น ในสี่ประตูยกสูงเนี่ยมีการปรับใส่หน้าล็อกโคเข้ามาพร้อมกับใส่ชุดตกแต่งซุ้มล้อ ลักษณะพิเศษของชุดตกแต่งซุ้มล้อนะคะ ก็จะมีการไล่มาจนถึงในส่วนของตัวไฟหน้าที่ไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยงามมากๆ ลงตัวมากๆนะคะ ไฟก็ยังคงเป็นคอนเซปต์ที่มีความสวยงามเช่นเดิม และมีความทันสมัยมากๆ นั่นก็คือเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding พูดง่ายๆ คือเป็นโครม แอล อี ดี ทั้งไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟ daytime แบบ Full Option เลย แล้วก็รวมถึงไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในรุ่น Mid แล้วก็คือเอามาแต่งในตัว หกสิบ ปีก็ยังได้อยู่นะคะ นั่นก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดค่ะ ฝ้ายพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดค่ะ ลูกค้าได้ความสะดวกสบาย ความสวยงาม ความปลอดภัยครบครันสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งราคานิดนึงค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะ สี่ประตูยกสูง Prerunner นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ รุ่น Mid ลูกค้าซื้อเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายค่ะ ลูกค้าอายุงาน สอง ปีสามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ หรือลูกค้านะคะมีรถครอบครองมาแล้ว สอง ปีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ ลูกค้าสอบถามโปรโมชั่นมาได้ทางลิงก์ไลน์ที่ฝ้ายจะแปะไว้ด้านล่างนะคะ มาชมกันต่อค่ะ ในส่วนของตัวรุ่น Mid นะคะ เสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบแบบเสาสั้นนะคะ เป็นพิมพ์นิยมดั้งเดิมของ Toyota ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าสีขาวของตัวรถที่เป็นรุ่น หกสิบ ปีในคลิปเนี่ยทำไมสีขาวถึงไม่ได้เป็นแบบขาวจั๊วะเลยนะคะ เป็นขาวกระดาษ เพราะว่าอะไรเป็นสีขาวมุกค่ะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ เพิ่มความพรีเมียม เพิ่มความสวยหรูนะคะ ให้กับ revo ปกติแล้วรุ่น Mid ไม่มีสีขาวมุกนะคะ รุ่น Mid ยกสูงสี่ประตูเนี่ยไม่มีสีขาวมุก จะเป็นสีขาว super white ปกติที่ถูกลงจากราคามาตรฐานในการขาย เจ็ดพัน บาทค่ะ แต่ว่ารุ่น หกสิบ ปี ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ ทาง Toyota Motor ได้มีการใส่สีขาวมุกเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรับเพิ่ม ในส่วนของหลังคาดำแบบนี้ค่ะ ได้ทั้งความสปอร์ต ได้ทั้งความหรูหราของตัวรถเลยนะคะ ฝ้ายพาชมด้านข้างค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ มิติด้านข้างเนี่ยโครงสร้างตัวรถของสี่ประตูยกสูงเนี่ยก็ยังมีโครงสร้างที่ลงตัวและสวยงามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังใช้ช่วงล่างที่ดีมากๆเหมือนเดิมก็คือเป็นตัว Super Flex Suspension นะคะ Prerunner นั่นก็คือว่า คำว่ายกสูงนะคะก็คือ Prerunner นะคะ แล้วก็เป็นช่วงล่างที่มีมาตรฐานดีมากๆ และลูกค้าชอบมากๆเลยสำหรับ Super Flex Suspension นะคะ เป็นช่วงล่างที่มีความนิ่มนวลนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ซับแรงกระแทกจากพื้นได้ดีมากๆทำให้ห้องโดยสารมีความเงียบนะคะ ด้านข้างสำหรับรุ่น หกสิบ ปีนะคะ มือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นดำด้านนะคะ อย่างที่ฝ้ายบอกไปดำด้านเนี่ยก็จะมีความเป็นเมทัลลิกนิดๆเทาๆนิดๆของจริงสวยมากนะคะ ตอนนี้ฝ้ายถ่ายในช่วงเวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะคะ เบ้ามือจับด้านในเนี่ยทางฝ้ายใส่ให้ลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะคะ ลดการขีดข่วนของตัวผิวรถจากการเปิดประตูโดยเล็บของเรานะคะ กระจกหูช้างนะคะเป็นแบบดำด้านเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นแบบเมทัลลิกนิดๆเป็นเกล็ดๆสวยงามมากเข้ากับมือเปิดประตูด้านข้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็คำว่า Hilux เนี่ยเป็นสีดำเงาค่ะ เพิ่มความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์นะคะ ว่าตัวรุ่นสี่ประตูรุ่นนี้ ยกสูงตัวนี้เป็นรุ่น หกสิบ ปีนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่ซ้ำใครแน่ๆนะคะณปัจจุบันยังลูกค้าที่สั่งจองมายังไม่เยอะมากนะคะ เราได้สีขาวมุกในรุ่น Mid ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ Full Option เช่นเดิมนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบ Full Option เช่นเดิมค่ะ ทั้งสองฝั่งก็เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะ สวยงามมากๆเวลาเปิดไฟในช่วงของกลางคืนนะคะ เหมือนกันค่ะสัญลักษณ์ฟอนต์คำว่า Hilux เนี่ยจะเป็นดำเงานะคะ ทั้งคำว่า Hilux Revo ด้านล่างนี้ด้วย ของจริงสวยมากๆฝ้ายจะบอกว่า มันเข้ากันมากๆนะคะ กับตัวหลังคาสีดำด้านบนเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดต่างๆนะคะ ด้านข้างที่เป็นสีดำด้านเมทัลลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เป็นมือเปิดแบบดำด้านเนี่ยนะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะสำหรับ ฟอนต์คำว่า Hilux Revo นะคะ ที่เป็นสีดำเงา อย่างที่ฝ้ายบอกนะคะว่าตัว Mid เนี่ยได้ทั้งความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ รวมถึงเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยได้ถึง สี่ จุดด้วยเลยนะคะด้านหลังได้ถึง สี่ จุดได้ตรงมุม หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ตรงช่วงกลางเนี่ยสองจุดนะคะ แล้วก็มุมด้านขวาอีก หนึ่ง จุดนะคะ กันชนท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะออกแนวให้ดูความสปอร์ตใช้สองโทนสีในการไล่กันนะคะ จะมีช่วงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงที่เหยียบขึ้นเนี่ยจะเป็นสีดำดำด้านนะคะ แล้วก็ในช่วงของด้านล่างนะคะ หรือตรงจุดที่ ด้านหลังน่ะนะคะ จะเป็นสีออกเทาๆเมทัลลิกนะคะ สวยงามมากๆ สีเทาเมทัลลิกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาเดียวกันกับกระจังหน้าในบางส่วนด้วยนะคะ ก็เข้ากันมากๆค่ะ กล้องมองหลังของรุ่นนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มในเรื่องของการดู มุมอับต่างๆก่อนเข้าซองนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านอกจากเซ็นเซอร์ที่มีเสียงให้แล้วนะคะ ก็จะมีตัวกล้องมองหลังเนี่ยเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรื่องการถอยเข้าซอง หรือว่าการเข้าไปในจุดถอยเข้าไปในจุดที่เด็กเยอะหรือมีสัตว์เลี้ยงหรือมีสัตว์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มองได้ไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มทัศนวิสัยค่ะ ให้ตัวลูกค้าเองนะคะ เวลาเบรกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะจอดก็ทำให้ผู้ที่ขับรถตามมาเกิดความปลอดภัยนะคะ กระบะไลเนอร์แท้จากโรงงาน Toyota ทางฝ้ายใส่ให้ลูกค้าพร้อมส่งมอบเรียบร้อยค่ะ สัญลักษณ์ Prerunner Super Brake Suspension นะคะ ก็ยังมีทั้งสองฝั่งนะคะ บ่งบอกว่าช่วงล่างเราเป็นช่วงล่างที่ดีมากๆนะคะ ดูดซับแรงกระแทกจากด้านล่างได้ดีค่ะ ชุดตกแต่งซุ้มล้อด้านหลังนะคะ จะเป็นชุดตกแต่งซุ้มล้อลวดลายคล้ายๆกับด้านหน้าเลย แต่ด้านหน้าเนี่ยเน้นลูกเล่นนะคะ ที่ว่าฝ้ายบอกว่าช่วงของด้านหน้าของชุดตกแต่งซุ้มล้อเขาก็จะลากไปในส่วนของคุมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามและความสปอร์ตค่ะ ส่วนชุดตกแต่งซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงด้านบนนะคะที่เป็นสีเทาเงานะคะ แล้วก็จะเป็นดำด้านนะคะ ในจุด รอบๆนะคะ ไล่มาจนถึงด้านล่างของตัวซุ้มล้อค่ะ ยางนะคะ เป็นยางที่มีความสวยงามและมีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้ากับตัวสี่ประตู Prerunner รุ่น Mid รุ่น หกสิบ ปีนะคะ มากๆเลยนะคะ ฝ้ายว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยใช้ยางเนี้ย ยาวๆไปเลยอ่ะไม่ใช่ใช้ยางนี้ขออภัยใช้แม็กลายเนี้ยยาวๆไปเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ รหัสของตัวยางนะคะ สองหกห้า นะคะทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นก็คือขอบ สิบแปด นะคะ ใช้ได้ยาวๆเลย สบายๆเลยเพราะว่าสวยมากล้ำสมัยมากนะคะ จุดเด่นของตัวรุ่น หกสิบ ปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ตัวหลังคาที่โดดเด่นมากๆนะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ไม่ต้อง อ่าคิดว่าเป็นตัวรุ่นปกติได้เลยนะคะ ถ้าเห็นด้านนอกคิดได้เลยว่าต้องเป็นรุ่นพิเศษอะไรแน่ๆนะคะ ว่าทำไมเขาถึงทำหลังคาสีดำนะคะ นั่นก็คือรุ่น หกสิบ ปีนั่นเอง สวยงามมากค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มีโปรโมชั่นมากมายลูกค้าก็สอบถามฝ้ายมาจากลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับ ปรับพับไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกและตัวล็อกกระจกที่ฝั่งคนขับด้วยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังพร้อม multifunction แบบจัดเต็มเลยค่ะ ฝั่งด้านซ้ายก็เป็นการทำงานของ multifunction เกี่ยวกับหน้าจอ media ส่วนฝั่งด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบดิจิตอลแบบนี้ค่ะ รุ่น Mid หน้าจอสวยมาก เอ็ม ไอ ดี แบบ ที เอฟ ที นะคะ แบบจัดเต็มเรื่องความเป็นดิจิตอลนะคะ ใช้งานง่ายนะคะสำหรับในส่วนของตัวรุ่น Mid อย่างที่บอกไปค่ะ ก่อนหน้านี้รุ่น Mid ก็มีการปรับในเรื่องของการใส่เบาะหนังมาให้แล้วจากโรงงานเป็นมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ ก็รวมถึงรุ่น หกสิบ ปีนี้ด้วยค่ะ รุ่น หกสิบ ปีนี้ก็คือรุ่น Mid รุ่นหนึ่งแต่เอามาแต่งพิเศษใช่ไหมคะ ก็จะใส่เบาะหนังมาให้แล้วจากโรงงานค่ะ แล้วก็ได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยนะคะสำหรับฝั่งคนขับปรับ แปด ทิศทางได้เลยค่ะ ลูกค้าสบายๆ จะปรับยังไงขับรถไปปรับไปก็ยังไม่ไม่ถือว่าเป็นอันตรายนะคะ ถ้าเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอมัลติมีเดียพร้อมใช้งานนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็รองรับการทำงานผ่านแอป T-Connect ด้วยนะคะ แต่ส่วนแอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ สามารถปรับแยกได้ค่ะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก เกียร์ค่ะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ สามารถเลือกใช้งานฟังก์ชันการขับขี่ได้ สอง ฟังก์ชันนะคะ ถ้าเกิดต้องการเลือก Eco Mode แบบประหยัดได้ค่ะ หรือ Power Mode นะคะ ขับขี่แบบคล่องแคล่วออกตัวไวถึงถึงรอบที่เราต้องการอย่างไวนะคะ สวยงามมากๆ ในส่วนของตัวราวจับขึ้นประตูเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ฝั่งนะคะ จะไม่มีฝั่งคนขับนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ ลูกค้าคะฝ้ายจะบอกว่ารุ่น Mid ปกติขายดีอยู่แล้วนะคะ และยิ่งมาแต่งตัวเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ หกสิบ ปีนะคะ ก็สวยงามไปอีกค่ะ ทำให้ลูกค้าที่ได้ไปเนี่ย รับรองว่าไม่ซ้ำใครตรงที่ที่เป็นสีขาวมุกแน่ๆ ในเครื่องยนต์ สองพันสี่ รุ่น Mid นะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูในช่วงของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีพนักพิงแขนนะคะ ตรงช่วงกลางพร้อมกับจุดวางแก้วสองที่ให้ด้วยนะคะ ถ้าเอาลงมาก็จะเป็นพนักพิงแขนนะคะ แล้วก็จุดวางแก้วสองที่ ส่วนตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาตรฐานโรงงานก็จะสวยงามนะคะ ออกจากโรงงานเบาะนี่สามารถที่จะพับแยกขึ้นได้นะคะ ทั้งสองฝั่งมีรอยแยกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังไม่แคบนะคะ เห็นไหมคะว่าเบาะเนี่ยมีการปรับมาถอยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็ยังมีลักษณะของตัวพื้นที่นะคะ เยอะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สามารถที่จะนั่งได้นะคะ สบายๆเลยค่ะ นั่งห้าคนเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ สบายๆแถมยังขนของด้านหลังได้อีก แถมยังขนของด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ารุ่น Hilux Revo นะคะ ตัวสี่ประตูยกสูง Prerunner เนี่ย ปกติรุ่น Mid ก็ฟังก์ชันครบครันมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วพอมาเป็นในส่วนของตัวรุ่น หกสิบ ปีที่เป็นรุ่นแบบ limited นะคะ ครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota ที่เอารุ่น Mid สี่ประตูยกสูงมาทำนะคะ เพิ่มในส่วนของสีขาวมุกเข้าไปนะคะ แล้วก็หลังคาดำเงา wrap มาเรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ก็ทำให้ลงตัวมากๆ ถือว่าเป็นตัวแต่งตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเกียร์ธรรมดาค่ะ ลูกค้าคนไหนท่านไหนสนใจนะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ สามารถสอบถามฝ้ายจากลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ รุ่นพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะจองกับฝ้ายฝ้ายก็จะเช็คสต็อกให้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การจองรุ่นนี้ไปกี่คันแล้ว ใกล้ครบกำหนดของทาง Toyota Motor ที่มีการแจ้งมาหรือยังนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ หรือลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กลับเข้ามาชมคลิปฝ้าย ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดในการนำชมของคลิปนี้ Hilux Revo สี่ประตู Prerunner หรือยกสูง เครื่องยนต์ สองพันสี่ รุ่น Mid เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพราะเป็นรุ่น หกสิบ ปีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท้ายคลิปนะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของต้นฝ้ายสายสมรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Hilux Revo สี่ประตู ยกสูงเป็นรุ่นเฉพาะ หกสิบ ปี รุ่น Mid นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ที่เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้า พอเห็นตัวรถในคลิปแล้วเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วสวยไหมคะ ถ้าสวยสนใจออกรถกับต้นฝ้ายสายสมรอย่าลืมกดลิงก์ไลน์มาที่ฝ้ายแปะไว้ได้เลยนะคะ ขอสรุปอีกครั้งสำหรับโปรโมชั่นค่ะ อายุงาน สอง ปีนะคะ สอง ปีสามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันค่ะ มีรถครอบครองมาแล้ว สอง ปีผ่อนดีไม่ต้องใช้คนค้ำประกันและฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าบุคลากรทางการแพทย์ นักศึกษาจบใหม่นะคะ สามารถออกรถได้ ค้าขายออกรถได้ หรือลูกค้าที่อายุงานไม่ถึง สอง ปีและอยากได้รถพี่ฝ้ายทำยังไง หรือว่ามีเกณฑ์แค่ สอง ปีในอายุของลูกค้าอายุงานของลูกค้า สามารถทำได้หมดนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเข้ามาสอบถามฝ้ายค่ะ ทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้นะคะ ลูกค้ามีงบอยู่แล้วในการออกรถก็แจ้งฝ้ายมาได้เลย แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะทำโปรโมชั่นส่งให้ เดี๋ยวฝ้ายจะทำโปรโมชั่นที่ดีที่สุดส่งให้ลูกค้านะคะ สอบถาม add ไลน์คุยกันทางไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบางจุดบางมุมของตัวแสงที่เข้าไปในคลิปนะคะหรือคำพูดอะไรที่ไวไปฝ้ายถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันไวไปนะคะหรือว่าตัวภาพในคลิปมันไม่ชัดฝ้ายก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปโดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมต้นฝ้ายสายสมรให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะสวัสดีค่ะ